ตก
ไป
น้ำคือแหลก
ไป เหรอ น่ะแต่เขาไอ้
นี่มันอยู่ฝ่ายน้ำเงินเหรอ
น้ำเงิน
มุกอ่ะ
นั่นไงแต่ก่อนมันแข่ง
ไอ้มีไอ้มิ้นต่อยไอ้มุกกี่หนว่ะ
สิบกว่าไฟต์ได้อ่ะสิบกว่าสิบห้า
ตอนนี้มันทายอยู่ไอ้มุก
เออเพิ่งเรียนจบนะ
นี่ทรงมวย
นี่ไม่ทำอะไร
เต้นเต้นเต้นโคตรปวดอ่ะ
มึงชมมึงตีมึงตีถ่ายไว้นะ
อืมสมัยก่อน
นั่นมาล่าปะ
เออน่าจะรุ่นนั้น
อืม
มีขีดคิ้ว เป็นอะไรกัน นี่
โหโห
นี่นี่ นี่นี่นี่
ไปนี่
ซ้าย
เหมือนไอ้ไบเลย
โอ้มีมีน้ำเงิน
น้ำเงินน้ำเงิน
มีโคตรกวนอ่ะนู่นอ่ะ แม่อย่างกวน
มี
อืม
กีฬา
ดูไหนอ่ะ
หาดูยากมึง
อืม
ไม่ใช่จะมีให้ดูบ่อย
นี่ นี่นี่นี่
ไป
นี่
จุก
เอือบ
นี่ฝีมือแต่เด็ก
นี
มีทีบมี่เตะ
ที
ตี
นี่นี่
นี่ นี่กระเดกกระดอกนี่
อืม
โอ้โห
มาล่า
โอ้ย
ไม่ต่อ
นี่โหหมัดแม่นนะ
หมัดดีนะครับแต่ก่อนอ่ะ นี่ หมัดข้างซ้ายข้างขวา
ดูนี่เออดู
ให้ดูเหมือนกันดูเหมือนกัน แต่ก่อนเหลี่ยมก็มีนะ
นี่
เดี๋ยวนะ
ทำมวย
มันมีอะไรนะมันมีทรงเดียวอะ
นี่นี่นี่ เออไม่รู้ตัวเอง มึนไปละ
ไอ้นี่
นี่นี่กระทืบกระทืบ
โอ้
แน่นอนครับน้องพี่ตั้งแต่เด็ก เอาดิ นี่
นี่
ตีนะ นี่
นี่นี่รู้จักเปล่า
จับขาต่อย
มีแฟนเราเคยทำอะไร
ขายที่สุด
ยุคยุคยุคโรงเรียนยุคต้าไม่ได้บันทึกนะ
อ๋อไม่ไม่มีแล้วใช่ไหม
อืม ไม่ได้
เสียดายเหรอหรอมันมีนั่น อันนี้ต่อยมันก็สิบคน
<laughs> สิบกว่า
ตี
นี่นี่นี่ เจ็บซ้ายเจ็บขวา
กางเกงมวยใครเนี่ย
ดูหน้าตาโคตรโกรธ
อืม
นี่ไอ้ตามนี้เอาเป็นที่ดี
นี่
นี่
โดนโดน
นี่ ดูหน้าเอียงคอ
ดีตุ้มตุ้ม
เอียงคอ
แพ้กับขืนเถอะ
ไม่ได้แชมป์มั้ง ดู
เอ้ยหมัดดีนะครับน้อง
นี่ นี่จับขา
<laughs> นี่ลูกสาว
ชนะใช่
นี่ ข้างหน้ามีเต้นด้วย
ไอ้นู้นก็ต่อยจนโตเลยนะ
ใช่
ต่อยเราน้อยที
โอ้
หมัดดีนะครับน้อง
นี่
เอ้ย
มาชัดเจนด้วย
ยุจังเลยถีบ <laughs>
นี่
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 หมัดดีเลย
มวยป้าฝีมือทุกคนแหละ
โอ้
เออ
ดู ฝีมือหมัดนะครับ
นี่
โอ้ยหมัดดีครับผม <laughs>
นี่กรรมการ
มีแฟนยังไงไอ้
ไม่เคยมี นี่ชนะแล้วนะครับ
นี่ ได้รับการชูมือ
นี่ <laughs> วายย่อ <laughs> วายย่อ